สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ซัดกันนัว อันวาประชาธิปัตย์ยันเดินถูกทางหนุนแก้มาตรา 272 ซัดกลับดร.ส้มพลังประชารัฐ ใครกันแน่ไร้มารยาท นายอันวา สาและ สส.ปัตตานีพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีดร.ส้ม นางสาวพัชรินทร์ ชำศิริพงษ์ สส.กรุงเทพมหานคร และโฆษกพรรคพลังประชารัฐ ระบุถึงกรณีสส.พรรคประชาธิปัตย์บางส่วน ลงชื่อในญัตติแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ มาตรา 272 ว่าไม่กระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาล แต่ขัดธรรมเนียมปฏิบัติและมารยาททางการเมืองพรรคร่วมรัฐบาลที่ทุกพรรคต้องยึดมติวิปรัฐบาลว่าทราบข่าวนี้ทางสื่อที่จั่วหัวข่าวว่าพลังประชารัฐฉะไร้มารยาทแหกมติวิปซึ่งเป็นการกล่าวหาที่รุนแรงมาก ตนไม่ชี้แจงคงไม่ได้ เพราะเป็นคนหนึ่งที่ลงชื่อในญัตติดังกล่าวด้วย และไม่ถอนชื่อด้วย เพราะเดิมพรรคไม่เคยมีมติใดๆ เนื่องจากนายพนิษฐ์วิกฤตเศรษฐ์ สส.บัญชีรายชื่อ ได้เคยสอบถามถึง2ครั้ง ในที่ประชุมสส.พรรคเมื่อวันที่ 1 กันยายน 63 โดยมีผู้บริหารพรรคร่วมประชุมอยู่ด้วย ตนและเพื่อนสสจึงได้ร่วมลงชื่อในญัตตินั้น เพราะเป็นเรื่องที่อยู่ในใจตลอดเวลา หลังจากที่พรรคมีมติที่จะเสนอญัตติร่างเดียวกับพรรคร่วมรัฐบาล เพื่อความเป็นเอกภาพนั้นซึ่งนายชินวรบุญยเกียรติ ประธานวิปพรรคได้ให้สัมภาษณ์ว่าจะไม่กดดันให้ถอนชื่อ แต่ต้องรับผิดชอบหาคำตอบให้สังคมเอง ตนจึงไม่ถอน เพราะเป็นจุดยืนเรื่องประชาธิปไตย หากถอนจะทำให้ตนและพรรคเกิดความเสียหายในภาพพจน์ซึ่งนายชวน หลีกภัยประธานรัฐสภาก็รู้สึกได้ในปัญหาเรื่องภาพพจน์ จึงรีบออกมาปฏิเสธว่าไม่มีการกดดันสสประชาธิปัตย์เพื่อให้ถอนชื่อในญัตตินี้ และที่สำคัญคือตนไม่ได้ฝ่าฝืนมติของพรรคแต่อย่างใด เพราะข้อเท็จจริงคือมติพรรคออกมาภายหลัง ทั้งหมดเป็นเรื่องภายในของพรรค คนนอกที่ไม่รู้เรื่อง กลับมาให้สัมภาษณ์ตำหนิว่าไม่รู้จักมารยาทในการร่วมรัฐบาล เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏเช่นนี้ อยากถามว่าใครกันแน่ที่ไร้มารยาทและคุกคามให้พรรคการเมืองอื่น ให้ต้องปฏิบัติตามในสิ่งที่ฝืนต่อความรู้สึกของสังคม สุดท้ายผมอยากจะบอกกับคนนอกพรรคให้เข้าใจว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีเจ้าของ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงออกความคิดเห็น ซึ่งอาจจะแตกต่างกันได้ แต่เราก็หาข้อยุติร่วมกันได้ ซึ่งหากข้อยุตินั้นสังคมไม่เห็นด้วย ก็จะแสดงออกด้วยการลงโทษในช่วงที่มีการเลือกตั้ง เหมือนกับการเลือกตั้งเมื่อ 24 มีนาคม 2562 ผมและสมาชิกพรรคยอมรับบทลงโทษที่รุนแรงจากสังคม ที่เราละเลยต่อหน้าที่นักการเมือง ที่จะต้องยืนเคียงข้างประชาชน และต้องทำในสิ่งที่ประชาชนต้องการ คือต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง ให้ถูกเป็นถูก ให้ผิดเป็นผิด ซึ่งผมและสมาชิกพรรคมั่นใจว่าเราเดินมาถูกทางแล้ว จะเห็นได้จากกรณีเรื่องบอสกระทิงแดง ที่มีผู้มีอำนาจจะทำในสิ่งที่ผิดให้เป็นถูก จึงเกิดปัญหาวิกฤตของกระบวนการยุติธรรม นายอันวาร์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ